สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS 14.7 Beta 5 มาให้อัปเดตเพื่อทดลองทดสอบกันต่อ ซึ่งคาดว่าเวอร์ชันต่อไปน่าจะเป็น Beta สุดท้าย ก่อนตัวเต็มจะมาในเวอร์ชันถัดไปครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 14.7 Beta 5 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับสำหรับเวอร์ชัน Beta ใหม่ล่าสุดนี้ ผลลัพธ์ความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะชวนให้อัปเดตก่อนถึง iOS 15 หรือไม่ เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.7 Beta 5 บน iPhone 7 Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย ในขณะที่ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย และเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยครับ แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ต่างจากเดิมมาก สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วใน Beta 5 นี้ทำได้ดีน่าพอใจทั้ง CPU และ GPU เลยครับสำหรับผลการทดสอบแบตเตอรี่จะยังดีเหมือน Beta 4 หรือไม่ เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 14.7 Beta 5 บน iPhone 7 Plus ปรากฏว่าสูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ โดยใช้ไป 7% เหลือ 93% ในขณะที่ Beta 4 ทำได้ดีมากๆ โดยใช้ไป 5% เหลือ 95% ซึ่งเทียบกับ Beta 3 กับ Beta 2 ซดไปถึง 12% เหลือ 88% ถือว่ายังทำได้ดี แต่ก็ยังต้องไปลุ้นกันต่อใน Beta หน้าครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.7 Beta 5 บน iPhone 7 Plus นี้ ความเร็วทำได้ดี แต่แบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และติดตั้งเวอร์ชัน Beta 4 เอาไว้ ยังไม่ต้องอัปเดตก็ได้ครับ รอดู Beta หน้าอีกทีค่อยอัปเดตจะดีกว่า มาเมื่อไหร่ติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่เช่นเคยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ